เออ
เบิ่งครับพี่น้องครับโอ้ยมือที่สองครับป๊าดเอาละ
เออสบายเลย
โอ้บาดครับพี่น้องเบิ่งครับ มือที่สองนะครับเนี่ย
พูดอ่ะ
โอ้อยู่ใกล้ๆเครื่องสูบความครับผม เครื่องยกเครื่องสูบน้ำออกไปน้ำ นะครับเบิ่งโอ้ยปลาขาวแม่พี่ตัวคุณนะปาดครับเบิ่งครับ
เอา เบิ่งแน่เขากับ
มีแต่ตัวงามๆครับโอ
หัวกับมาถือ้ให้ดีคือหยังนี่โอ้
ย เอาพี่ตัวซะ
เดี๋ยวเด้อ
โอ้ยเฮ้ยนี่
มันอยู่ในเหอะเลยเหรอวะหัน
มาดูมันโดดออกแล้วพี่ตัว
ใช่ล่ะ
นั่นนะ
มา
โอ้จะไปเบิดก่อน
ไปติดหนีเหมือนก่อน
เนี่ยครับอยู่ไกลๆเครื่องสูบก็ยิ่งมีเสียงเครื่องสูบน้ำรบกวนเล็กน้อยนะครับ
เอา
เนื่องจากเขาก็สูบน้ำ
วางไหนบาท
ให้มันลงให้มันเดินได้นะครับผม
คือมีดไข่เกอะ
เอาบ่มีดอกคุณนะเอา เล็กตัวสาม
อีโต
สี่ตัว
ถ้าแต่อันง่ายปลาอยู่บางหัน
มันโดดออกเบิดแล้วมันไปทางหน้าเบิดแล้ว
เออ
คุณเอาไปหาพี่ต้อมคุณนะ
มาที่เฮ้า มาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆครับ
โอ้ยหอยจูบ มันยืนมาได้อยู่หันมันอ่อน มันยืนมาได้มันลม
โอ้ลมครับ
คักอยู่หัน
เบิ่งกับทีมงานเขาก็ยกยางเป็นหนามาฮอดสุดทางนี้แล้วนะครับ โอ้นี่ใส่แต่ปลาขาวโดยเฉพาะปะเนี่ย
ใส่แต่ปลาขาวโดยตะปู
หนาว นะครับด่างหนาวนะครับ
เดี๋ยวมันละคือ
เอาเบิ่งรูบาทนี่โอ้บ่มีดอกปาดมา
มีแต่ ก็เอ๋ย
โอ้เบิ่งครับพี่น้องครับ แนวตักก็เฮ็ดดีนี่ใส่หัวไปพร้อม
เออกับผู้เฒ่าเก่าเนาะ
<laughs>
ผู้เฒ่าเก่าเนาะเฮ็ดจังซี่ตัว
คุณนะครับเบิ่งครับโอ้ยนี่คัดแยกเอาปลาขาวโดยเฉพาะแหละ
คัดแยกปลาขาวโดยสะโพก
ค่อยบ่เน่าบ่ตายนะครับผมค่อยบ่อัดกันโพด
มันจังบ่นาวนี่ฮะ
อัดกันหลายกันเน่าเร็วนะครับปลาเนี่ย
มาบ่เกอะมาบ่เกอะมาบ่เกอะ
มาครับพี่ตู่ปลา เอา
เกอะ
เอาอีกแล้วเอา
เอ้ย
เบิ่งครับพี่น้องโอ้ยเบิ่งไกลๆเลยครับเนี่ย
ผัวอยู่ใกล้ก็จักซี่ล่ะเบิ่งเนี่ยเขาก็มาหยุมซอยเมียเนาะโอ้ย
นี่นะครับปาด
เอาเท้าโอ้ยเท้าถือนะเท้าเออ
เอา
เอาก็ได้
นี่นะครับ
แต่มันบอกไงฟังความ
บอกง่ายกว่ามูกับตะกล้องโอ้ยออกตัวนึงครับ
<laughs>
นะครับถ้าเบิ่งด่างใหญ่ๆข้างหน้าบุญนะครับ
มาล่ำคณะหยาอ้อยเต้นละพุ่น ถือว่าบาทนี่เก้อ
ถือว่าเอาพี่ตู่ปลาโอ้มันอยู่หม่องหัวเครื่องสูบน้ำนี่ตัวนี้ ประสูตรวนาตัวใหญ่
ปลาตะเพียน
โอ้โหตะเพียน บ้านประสูตร
คุณเพี้ยนเท่ากับไส้อันนี้ตัวคุณเพี้ยนนั่นน่ะ
ก็มีเด้ นะครับโอ้ยไต่หมูเบิดได้พี่ตู่ยังหมูเบิดยังหมูเบิดอีกสาม
เออ
เกือบเป็นว่าง คุณนะครับป้าด
โอ้ยพุ่น
ทีมงาน
มันลมมันยืนบ่ได้เนาะเกอะ
แม่นครับพี่ตู่มันลมหมดนะ
มันลมคักแม่เป่า ข้างมันลมโอ้
คุณนะโอ้พี่ตู่ป้าดมันโดนนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เบิ่งครับโอ้ยมาโดดอยู่หัวเครื่องสูบน้ำนี่ครับ
มันอยู่หัวเชียงสูบน้ำนั่นแหละ
ปลาขาว
เอาบานเฮียด
เอาเบิ่งบาทนี่ดูพี่ตู่
เฮียดเฮียดเฮียด
เห็ดนะครับป้าดออกสอง
ออกไปโอ้ย
เหลือสามตัว
มันคือ แต่ปากขับของไง
โอ้เมียปลาครับของไงวะ
เออ มือแรกข้าเก่ง มือนี่ เกอะ
ท่านมือแรกมาเนี่ยคักมันยังเหรอ
เออ
ปาดบุดา ข้างหน้าบุนะครับด่างใหญ่เบิ่น
นะ เออ ข้าบงเออ เฮียดเฮียดเออ
โอ้
เฮียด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 
ยจิก
สามตัว
อ๋อหีดออกมานะครับพี่ตัว
ยกยก พูดอ่ะ ปาดเฮียนใหญ่ไปถือคนละพูดอ่ะ ปลาหยัง ปลาหยังบ่อนใต้สะดุ้ง
นะครับข้างหน้าโอ้มันบ่ถึงนะครับมาหอดแกนี่ บ่มิดนะครับผมแกนี่
ไม่
โอ้ยยังคือส่งยิบยิบคือส่งสีลายแท้ โอ้ตัวใหญ่โอ้ตัวเพี้ยน
โอ้ย
<laughs> นะครับโอ้ยปลาตะเพียนตัวงามดีขนาด ใส่นี่กำลังขายดีเลยนะครับปลาตะเพียนเนี่ย
คัดแยกคัดแยก เราต้องคัดแยก
นะเขาศูนย์คัดแยกเลยสอง แนวใส่สองอัน
<laughs> สู่วิพากษ์วิจารณ์กูดีดี
เอาเฮ็ดดีเนาะ
<laughs> เต้นเราก็พูดไปอีกแล้ว
บ่ได้วิพากษ์วิจารณ์นะเนี่ย
เออเฮ็ดดีบละ
เฮ็ดดีครับ
แต่ละมาหอมแก้มเนี่ยว่าเฮ็ดดีก็ได้
เพื่อพี่น้องเพิ่นอยากเอาไปเฮ็ดนำมันเด้
จักสูตรได้ล่ะจักสูตรแน่
<laughs> โอ้นี่ก็สิเอาแต่ตากล้องเนาะ
เอ้ยบักตั้มแม่พุ่น
นะโอ้ยพี่ตอม โอ้โดดเขาแล้วตัวนึง
เอาเต้นเขาเนี่ย ฮีบฮีบท่านบ่ฮีบ ฮีบเออ
เอา
อย่าว่า
โอ้ยอย่าจับซอยดิ
ฮีบบ่ได้กระโตเต้นออกได้ พูดอ่ะ
นะโอ้เหลือสองตัวครับพี่น้อง
เหลือสองตัว ตั้งไว้สูงๆอยู่ทั่วพญานาคนี่ก็ได้ตัว เนี่ยพูดอ่ะโอ้
โอ้เดี๋ยวมันโดดออกมาแล้ว
พูดอ่ะ เต้นไปตัวพญานาคโอ้ตายตายตายโอ้
นี่นะครับเบิ้งคู่สานี่โอ้คู่สานี่บ่แม่นตื้นๆนะครับ
มาไปมาไปเอาคือเต้นไปพูด
น้ำท่วมได้จังไดก็บ่รู้นะครับผม ฝนตกหนักนะครับทางขาบอหนองคายนี่
อยู่ คือมีแถบาดนี้
เอาบาทนี้ก็มีแท้
โอ้
มีตัวเดียวปลาขาว
มีตัวเดียว เอาพระท่านได้ไล่มาหายอยู่ เอาภาษาแล้ว มันเอาภาษา ภาษาแล้วมันไปหมดแล้ว
มันฮอดตอนจบแล้วบ่นี้ครับ
ไปข้างแต่น้อยเรื่องว่า เออไปพุ่นแล้วบานนี้
ไปหาตาห้างตาน้อยแล้วบ่
ไปทางน้อย ลอยแล้ว
เห็นแล้วตาน้อยแล้วตั้งห่างยก
คุณนี่บักจอมยังถือโพโพอยู่พุ่น
ขาอยู่หุ่น
คุณอ่าน้อยยังถือคักอยู่เด้อป่าน้อย
โอ้ยออกไปแล้วสอง
หามเลย
บ่มีจักโตซ้ำบาดเนี่ย
เหลือตัวเดียว ปลาซิวแก้ว เหลือปลาซิวแก้วตัวนึงอยู่
ถือหลายๆนี่โอ้ยโดดแต่ละบาทนี่เป็นแต่อ่อนซ่อนขนาดนะครับพี่น้อง
งาเลย ตั้งกายไปนี้เป็นอย่างนี้
ตั้งอยู่หมองหัวพญานาคตรงนู้นนี่เป็นยังไง
หัวพญานาค
ตั้งอยู่หมองคอพญานาคตรงนู้นมีอย่างมาถือบ่
มันดูดเข้าไประบอสามเซนระบอ เอา
บนป่าถือดูดเข้าไปเบิดแล้วบ่
แดดโฮบ้าบัน โอ้หนึ่งตัว
โอ้เขาแล้ว
โอ้
โอ้ยังโดดออกอยู่
เออ ไล่ไปบักต้อมเหมือนแล้ว
นะครับไล่ไปใส่ด่างไงเพิ่นบุญเบิดโอ้ยโดดอยู่บุญ
กูด่า โอ้ไทยนี่มัน ลมขาดข้าง เอ้ย ลมขาดข้าง
สูบน้ำนี่ก็ใช้เวลาสูบมา3 มื้อแล้วนะครับ
โอ้
น้ำก็อีลดลงป่านนี้นะครับผม ยังดีอยู่นะครับผมมาเอามือสองเจ้าของน้องเพิ่นให้มาลงแล้วเพิ่นก็สูบน้ำให้น้ำนะครับ โอ้มันได้20 โลหรอบ่ ปาดมันว่ามันถุงตื้นๆถุงยาวอยู่ตัวเนี่ย
แล้ว ก็ เออ เก่งออก 2 ตัวบาท